สามเส้นมหัศจรรย์ไม่สามารถหยุดใช้มันเลยก็ได้นะครับอุ้ยโหตอกย้ำมันลงมาตอกย้ำสวยครับบวกมา สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทครับโอ้โหทุกคนนิดเดียวแค่นิดเดียวโอ้โหเรา win ครับสวัสดีครับผมทุกคนยินดีต้อนรับสู่หน้า Scam BKK นะครับผมวันนี้มีอีกหนึ่งเทคนิคเด็ดๆมาแชร์ครับทุกคนเป็นเทคนิคสามเส้นครับสามเส้นตัวนี้จะเป็นสามเส้นมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้ครับทุกคนเพราะมันค่อนข้างจะใช้งานได้ดีมากๆอยากให้ทุกคนได้ลองครับถ้าทุกคนได้ลองแล้วทุกคนอาจจะติดใจและไม่สามารถหยุดใช้มันเลยก็ได้นะครับมาดูกันครับผมว่าสามเส้นมหัศจรรย์ตัวนี้จะเป็นสามเส้นแบบไหนและเป็นการเทรดในรูปแบบไหนนะครับเรามารอติดตามกันเลยและตอนนี้ผมก็เทรดอยู่กับโบรกเกอร์ 8XTrade นะครับผมถ้าใครยังไม่มีบัญชีของโบรกเกอร์ 8XTrade สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวันนี้ได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วแล้วก็ถ้าใครเป็นมือใหม่อยากเข้ากลุ่มมาเรียนฟรีนะครับสามารถเข้ามาเรียนได้เลยตอนนี้ผมมีกลุ่มสำหรับมือใหม่อยู่ครับสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้ฟรีก่อนที่จะเริ่มเทรดจริงได้ถ้าทุกคนมีความรู้มากขึ้นก็จะได้ช่วยลดความเสี่ยงในการเทรดของตัวเองเนี่ยลดลงนะครับในกลุ่มเนี่ยจะมีไลฟ์สอนเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับทุกคนสามารถเลือกเข้าช่วงเวลาเรียนได้เลยตั้งแต่พื้นฐานจนทุกคนเทรดเองเป็นเลยนะครับตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับเรียนรู้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะสามารถแอดไลน์และทักหาแอดมินได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมคลิปนี้ไม่ชักชวนคนมาลงทุนแต่อย่างใดครับผมเป็นเพียงการมาแชร์ความรู้เท่านั้นการลงทุนในตลาด binary option มีความเสี่ยงสูงครับทุกคนควรศึกษาและยอมรับความเสี่ยงได้ก่อนมาลงทุนนะครับมาครับผมกับสามเส้นมหัศจรรย์ของเราวันนี้ผมจะพาทุกคนมาใช้งานกันครับอันดับแรกให้ทุกคนมาเพิ่ม indicator ก่อนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โบรกเกอร์ 8XTrade เหมือนเดิมครับเป็นโบรกเกอร์ที่ผมเนี่ยใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับผมเรื่องการฝากการถอนไม่เคยเจอปัญหาเลยครับสามารถฝากไว้ถอนได้ค่อนข้างรวดเร็วครับ หนึ่งถึงสาม วันใครที่ยังไม่มีบัญชีสามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชีได้เลยนะครับมาครับผมมาต่อกันไปที่ตัวชี้วัดตรงนี้นะและหลังจากนั้นให้ทุกคนไปที่คำว่ายอดนิยมไปที่คำว่า moving average นะครับเส้นแรกของเราเนี่ยเราจะใช้เส้นแบบบอกเทรนด์ครับบอกเทรนด์ยังไงเราจะใช้ที่ ยี่สิบ ครับช่วงเวลาต่อมาจะเป็นค่า อี เอ็ม เอ ครับตรงนี้เนาะสีก็เปลี่ยนให้มันนิดนึงครับเอาเป็นสีม่วงก็ได้ครับจะได้มองเห็นชัดๆเนาะแล้วก็กดเลือกเส้นเนี่ยให้มันใหญ่นิดนึงแล้วกดเลือกใช้งานไปเราก็จะได้เส้นหน้าต่างแบบนี้ออกมาครับต่อมาเหลืออีกสองเส้นนะสองเส้นนี้ทุกคนน่าจะพอรู้จักกันอยู่แล้วนั่นก็คือ เอส เอ็ม เอ สาม และ เอส เอ็ม เอ ห้า ครับไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมนะครับไปที่ยอดนิยมไปที่ moving average เราเปลี่ยนจากตรง สิบสี่ เนี่ยเปลี่ยนเป็น ห้า ครับแล้วก็เป็น เอส เอ็ม เอ เหมือนกันสีตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับแล้วก็เพิ่มขนาดให้มันนิดนึงแล้วก็กดเลือกใช้งานไปนี่ครับก็จะได้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แบบนี้ออกมาต่อมาครับ เอส เอ็ม เอ สาม ทำเหมือนกันเลยครับแต่ว่าสีของมันเนี่ยเราเปลี่ยนนิดนึงเป็นสีแดงนะครับแล้วเราก็กดเลือกใช้งานไปนะครับอ่ะเราก็จะได้สามเส้นมหัศจรรย์ตรงนี้ออกมาครับแล้ววิธีใช้งานเป็นยังไงไปใช้งานจริงให้ดูกันเลยครับว่าเราใช้งานจริงยังไงกับการเทรดของเรานะครับเทคนิคนี้สามารถใช้ได้ทั้ง time frame หนึ่งนาทีและห้านาทีเลยนะครับทุกคนสามารถลองไป backtest ดูก่อนได้นะครับเพราะว่าทาง 8XTrade เนี่ยเขาก็มีบัญชีทดลองให้เราเนี่ยได้ลอง backtest กันดูด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้มันมีเส้นตัดกันถึงสามเส้นด้วยกันอย่างแรกเลยนะครับให้สังเกตว่าแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวอยู่ใต้เส้นสีม่วงนะครับแปลว่าเราต้อง follow ฝั่ง sell แล้วนะแต่ว่าอีกอย่างเงื่อนไขครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ที่เส้นสีแดงตัดเส้นสีเหลืองลงมานะครับเราสามารถกด follow sell ลงมาได้เลยซึ่งมันเหลือประมาณห้าวินาทีครับมาเราดูกันว่ามันจะตัดไหมถ้าจบแท่งนี้แล้วมันตัดเราจะเข้า sell เลยเข้าราคาดีกว่าหรือเข้าราคาเปิดก็ได้ครับนี่เส้นสีแดงตัดแล้วกดเข้าได้เลยครับโอ้โห เราได้ราคาเท่าราคาเปิดแท่งเลยแต่แต่ลงมาแล้วครับผมเพราะว่ามันตัดกันรอบนี้ผมเทรดไปที่ สองพัน บาทนะครับมาดูกันว่าจะ win ไหมนะถ้าครบเงื่อนไขแบบนี้ครับเราสามารถออเดอร์ได้เลยครับทุกคนใช้งานง่ายมากๆสำหรับสามเส้นมหัศจรรย์ตัวนี้แต่ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันไม่ได้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะต้องฝึกใช้งานกันก่อนนะในช่วงจังหวะที่มันตัดกันเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดีเลยครับแต่ในช่วงจังหวะที่มันไหลเป็นเทรนเนี่ยทุกคนอาจจะต้องรอจังหวะแท่งเทียนย่อมาแตะเส้น เอส เอ็ม เอ สาม หรือ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วเราค่อยเข้าออเดอร์อย่างนี้ได้ครับมาดูกันครับผมทุกคนสำหรับออเดอร์นี้เราจะ win ไหมหุ้ยตอนแรกมันลงมาแล้วทำไมกลับขึ้นไปล่ะเฮ้ยลงมาลูกอย่าอย่าอย่าขึ้นอย่าอย่าครับอย่าอีกอีกไม่กี่วิอีกห้าอุ้ยลงมาแล้วสวยสี่ สาม สองและหนึ่งอุ้ยโอ้โหทุกคน นิดเดียวแค่นิดเดียวโอ้โหเรา win ครับ สวยครับสวยนิดเดียวเลยเราบวกมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทครับ สวยงามครับแต่ว่าเหลือแค่นิดเดียวเลยเนี่ยไม่งั้นเราเสียเลยนะเนี่ยเพราะมันรูดกลับขึ้นไปนะเป็นไส้แบบ doji โอเคแต่ win ก็ถือว่า win ครับสำหรับเทคนิคนี้มาดูออเดอร์ถัดไปดีกว่าเดี๋ยวเรารอเข้าออเดอร์กันโอเคครับผมทุกคนออเดอร์นี้นะผมเนี่ยลังเลครับผมทุกคนผมรอราคาดีรอมันขึ้นไปแล้วผมกดโอ้โหราคามันโดดเสียดายมากเหตุผลที่ผมเข้าออเดอร์นี้นะครับเพราะว่าเส้นสีแดงเนี่ยตัดเส้นสีเหลืองลงมาครับและแท่งเทียนเนี่ยมันได้ทำการเหมือนจะปิดตัวใต้เส้นสีม่วงนะทุกคนจริงๆแล้วเรารอมันปิดตัวใต้เส้นสีม่วงก่อนก็ดีนะครับแต่ว่าแท่งนี้ผมเข้าเพราะว่าผมเห็นราคามันดีแต่ว่าผมเจอจังหวะที่เข้าราคาไม่ทันนั่นเองนะครับก็เลยเข้าออเดอร์ไปแต่ไม่เป็นไรครับก็ต้องมารอลุ้นครับถ้าแพ้ก็ต้องทบเงินครับสำหรับเทคนิคนี้แต่มันลงมาแล้วเอ้ยยังไงถ้าได้ราคาดีเนี่ยเราชนะแน่นอนครับแต่ตอนนี้รอราคาไม่ดีไงเราต้องลุ้นนะทุกคนมาแล้วแต่เหลือยี่สิบวิทำได้ครับมาผมเชื่อว่าทำได้มามาแล้วครับลงมาแล้วสิบห้าวิสวยราคาไม่ดีก็ชนะได้เว้ยรอบนี้แปลว่าแรงขายเนี่ยส่งผลลงมาเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกคนเห็นไส้ก่อนหน้านี้ไหมไส้ก่อนหน้านี้มันรูดลงมาเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะชนะไหมแต่ว่าชนะครับโอ้โห สวยงามครับบวกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาท แล้วเดี๋ยวผมจะกด follow sell ต่อลงนะทุกคนหาจังหวะกราฟขึ้นแล้วกดตรงต่อเพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงนะอ่ะเข้าไปแล้วครับโอเคสวยงามครับเหตุผลที่ผมเข้าเนี่ยจำครั้งแรกได้ไหมทุกคนที่ผมบอกเนาะเจ้าตัวแท่งเทียนตัวเนี้ยผมต้องรอมันปิดตัวต่ำกว่าเส้นสีม่วงก่อนและอันนี้มันเพิ่งปิดตัวต่ำกว่าและเส้นสีแดงตัดเส้นสีเหลืองลงมาพอดีด้วยนะครับผมก็เลยเข้า follow sell ลงไปและตรงนี้ทุกคนดูนะกราฟมันกลับขึ้นไปถ้าแพ้เนี่ยก็ต้องทบเงินนะครับเดี๋ยวรอดูแท่งนี้กันคิดว่าน่าจะต้องทบนะผมคิดว่าน่าจะต้องทบแล้วเดี๋ยวเราเตรียมทบกันมาที่สองเราเตรียมไป สี่พัน บาทนะครับทบไปสาม สอง หนึ่งโอเคทบครับโอเคราคาเปิดแท่งอยู่ทุกคนไม่แย่ราคาดีลงมาลูก ไม่ลงนะมันขึ้นไปนะมันขึ้นไปนะโอเคลงมาแล้วครับไม้นี้เราแพ้ไปครับทุกคนเราไม้ทบอยู่ตอนนี้ยังไงยังไงลงมาแล้วครับตามเงื่อนไขแล้วอะถ้ามันตัดกันลงมาแบบนี้เออเราสามารถ follow sell ได้นะครับแล้วก็ต้องตรงตามเงื่อนไขด้วยนะครับอุ้ยอย่าขึ้นไปสิลูกถ้าแพ้ไม้สองต้องทบไม้สามครับคือไม้สุดท้ายของเราแต่ผมคิดว่ามันน่าจะต้องลงเพราะแรงขายกดลงมาอยู่นั่นแหละนั่นแหละลูกมายี่สิบวิทำได้มาเอาละทุกคนตอนนี้มันปิดอยู่เสมอของเรานะมันลงมาแล้วครับทุกคนปิดเสมอยังไงสี่ สามยังไงสอง หนึ่งลูกปิดชนะชนะชนะโอ้โหโอ้โหตอกย้ำมันลงมาตอกย้ำสวยครับบวกมา สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทครับสุดยอดสุดยอด เอาเรื่องนะครับเทคนิคนี้นี่ไปดูประวัติกันทุกคนนี่ครับประวัตินี่ผมเทรดมาเห็นไหมครับนี่ชนะมาหลายไม้ติดมากเลยนะวันที่สิบนะครับที่ผมเพิ่งเริ่มเทรดเลยก็ชนะมาหลายไม้ติดเลยสำหรับเทคนิคนี้นะครับมาแล้วเดี๋ยวมาดูออเดอร์ฝั่ง buy กันบ้างดีกว่าว่าเราจะเข้าเงื่อนไขกันยังไงนะครับและก่อนจะไปเทรดไม้สุดท้ายนะครับใครที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับทุกคนเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มมาได้ฟรีเลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับเข้ามาเรียนรู้กันก่อนได้ครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยจะมีโค้ชมืออาชีพเลยครับผมที่จะมาสอนทุกคนเนี่ยตั้งแต่ทุกคนเทรดไม่เป็นจนทุกคนเทรดเองเป็นครับทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้ฟรีเลยแล้วก็จะมีกลุ่มเทคนิคลับครับที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าร่วมได้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเลยที่นะครับผมที่จะมีโค้ชมืออาชีพเนี่ยสอนพาเทรดนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยทุกวันครับผมใครอยากเทรดพร้อมโค้ชหรือว่าชอบบรรยากาศที่มีเพื่อนๆเทรดร่วมด้วยกันอย่างเงี้ยครับผมเพียงแค่ทุกคนครับทักหาแอดมินนะผมแอดไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับและเติมเงินเข้ามาในบัญชีนะครับ เอ็กซ์ เทรด ของทุกคนเองนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและทุกคนก็สามารถเข้ากลุ่มเทคนิคลับตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับบอกเลยครับว่าเพื่อนๆในกลุ่มเทคนิคลับเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มนะครับโอเคครับผมทุกคนอีกหนึ่งไม้ครับไม้สุดท้ายของเราเงื่อนไขที่ผมเข้าเลยนะผมทุกคนฝั่ง buy ก็คือผมรอแท่งเทียนเนี่ยปิดตัวอยู่เหนือเส้นสีม่วงของเราก่อนนะตอนนี้ซึ่งมันปิดอยู่เหนืออยู่แล้วเนาะและต่อมาจังหวะเนี้ยผมรอแค่เส้นสีแดงเนี่ยตัดเส้นสีเหลืองขึ้นมาครับทุกคนผมก็เลยกด follow buy ขึ้นไปเพราะว่าเส้นสีแดงตัดเส้นสีเหลืองขึ้นมาแล้วถ้าราคามันย่อมาแตะเส้นสีแดงหรือเส้นสีเหลืองเนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยนะครับและตอนนี้กราฟก็ขึ้นไปแล้วครับผมได้ราคาดีด้วยนะตอนนี้เหลืออีกห้าวิทุกคนดูซิว่าจะ win ไหม win แน่นอน สาม สอง หนึ่ง win ครับผม โอ้โห win ครับบวกมา หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาทครับวันนี้เราบวกมากี่บาทแล้วครับเนี่ยเยอะมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ที่ผมใช้เทคนิคนี้นะครับเท่ากับวันนี้ผมบวกมาที่ หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับเทคนิคนี้ครับ สุดยอดนะครับทุกคนบอกได้เลยว่าเทคนิคนี้ทุกคนสามารถนำไปใช้งานได้แทบทุกคนเรียนรู้นะครับอย่างถูกต้องดูจากคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมเดี๋ยวเรามาสอนกันในไลฟ์ของผมนะฝากทุกคนติดตามไลฟ์กันด้วยนะครับก็จะมีทุกวันพฤหัสนะครับผมหกโมงถึงหนึ่งทุ่มครับเผื่อใครที่เป็นมือใหม่อยากเรียนรู้เทคนิคนี้เพิ่มเติมนะผมก็จะสอนภายในไลฟ์นั่นเองอย่าลืมมาเจอกันในไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีนะอย่าลืมนะครับแอดไลน์ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตรงนี้หรือว่าคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผมเข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับสามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับถ้าชอบอยู่ต่อได้ครับแต่ถ้าไม่ชอบสามารถกดออกได้เลยครับเพราะว่ากลุ่มตรงนี้เข้าฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนั่นเองไงไว้เจอกันในกลุ่มนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมทุกคนสำหรับเทคนิคในวันนี้บอกได้เลยว่าใช้งานได้ยอดเยี่ยมมากนะครับถ้าใครนำไปใช้งานแล้วดียังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับบอกได้เลยครับผมว่าสามเส้นมหัศจรรย์ตัวนี้ถ้าทุกคนได้ใช้งานแล้วจะรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของมันจริงๆครับถ้าใช้งานเป็นนะแต่ถ้าใช้งานยังไม่เป็นก็หาความรู้เพิ่มเติมครับเข้ากลุ่มมาเรียนรู้ก่อนได้นะวันนี้ทำอะไรไปได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ